สวัสดีทุกท่านนะครับ เนื่องในโอกาสวันเด็กนะ พอดีผมก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆสมัยตอนเป็นเด็กเกี่ยวกับกีตาร์แล้วกันมาเล่าให้ฟังเนาะ เป็นเรื่องราวของผมเองนะครับ เผื่อฟังแล้วอาจจะได้ไอเดียมุมมองใหม่ๆ หรือแรงบันดาลใจอะไรก็ช่างสักอย่างนะครับ ก็อยากเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ นะครับ ดูในรูป นี่ นี่คือเด็กเล่นกีตาร์นะ กีตาร์ที่ทำจากลัง อ่า นี่แหละ มันทำให้ผมนึกถึงตอนที่ผมเป็นเด็ก คือ คือตอนที่เราเป็นเด็กอะ เราเห็น เราเห็นในทีวี เห็นอะไรแบบนี้เนาะ คนเล่นกีตาร์นี่มันเท่มากเลยนะ เราก็เคยมีความคิดครับ มีความฝันว่า เฮ้ย โตขึ้นเราก็อยากเล่นกีตาร์เป็นเหมือนกัน เพราะมันเท่ เท่จริงๆ สมัยก่อนนะ ประมาณ โอ้ สามสิบ ปีอะ สามสิบ ปีบวกๆอะ แต่ด้วยความที่บ้าน ที่บ้านเราไม่มีตังค์นะครับ บ้านผมนี่คือไม่มีตังค์นะ จนมากเลยอะ อืม โอกาสที่เราจะได้เล่นกีตาร์ ซื้อกีตาร์มาให้เล่นตอนเป็นเด็กอะไรเนี่ย แทบไม่มีเลย แล้วในโรงเรียนนะครับ โรงเรียนที่ผมอยู่ก็เป็นโรงเรียนเล็กๆ โรงเรียนบ้านนอกประถมอะ ไม่มีกีตาร์ แล้วก็ไม่มีบ้านใครมีกีตาร์เลย ในละแวกนั้นนะครับ แล้วไม่ใช่แค่หมู่บ้านเดียวนะ ผมว่า สามสี่ หมู่บ้านใกล้ๆน่ะ ไม่มีกีตาร์สักตัวนะครับ ต่อให้จะเป็นกีตาร์แบบถูกๆ อย่างพวกอะไรนะ โจโจ้ในตำนาน หรือฟูจิยาม่าอะไรแบบเนี้ย ไม่มี เพราะฉะนั้น กีตาร์เป็นเรื่องที่ไกลตัวมากนะครับ ครั้งแรกที่ผมได้เห็นกีตาร์จริงๆนะ คือตอนที่ผมไปเข้าโรงเรียนมัธยมนะ เข้ามหนึ่งเลยนะ เห็นกีตาร์จริงๆ กีตาร์ตัวจริง โจโจ้ของรุ่นพี่ โอ้โห มันว้าวมากครับ สายสูงๆไม่มีเหล็กลามคอแหละ แต่เราก็เล่นไม่เป็นหรอก เราจับอะไรเงี้ย คอร์ดเขิดอะไรเงี้ย ไม่รู้ ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ตอนเรียนมัธยมอ่ะ เราก็ยังไม่มีเงินที่จะซื้อกีตาร์อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสในช่วงชีวิตที่ผมเป็นเด็กหรือเป็นวัยรุ่นเนี่ย ผมไม่มีโอกาสได้จับกีตาร์เลย แล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันทำให้เราลืม ลืมความฝัน ลืมความอยากเล่น ลืมสิ่งที่เราอยากทำตอนเป็นเด็ก ก็คือการเล่นกีตาร์ไป ลืมไปเลยนะครับ จนกระทั่งผมขึ้นม.ปลายอย่างเงี้ย ผมถึงมีโอกาสได้จับกีตาร์ของเพื่อนสนิทเพื่อนซี จับแล้วก็หัดเล่น ตั้งสายตั้งเสยอะไรไม่เป็นด้วย รู้แต่ว่าเฮ้ยมันจะได้จับได้เล่นลองดูอ่ะ เปิดหนังสือเพลง ดีดตามคอร์ด จังหวะมั่วๆเดาๆ หลักการพื้นฐานอะไรไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเรียนจากไหนด้วย สมัยก่อน YouTube ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับ นั่นแหละ ก็พอได้เล่นเล่นบ้างอะไรบ้าง มั่วร้องเพลงก็ไม่ถูกอะไรไม่ถูกนะครับ นั่นแหละคือชีวิตผมเลย จนกระทั่ง จนกระทั่งอยู่มหก มีโอกาสได้ทำงานเป็นคณะกรรมการนักเรียน เราก็มีโอกาสได้แบบจัดกิจกรรมโฟล์กซอง คนที่เล่นกีตาร์ไม่เป็นแบบผมนั่นแหละครับ เป็น เป็นคนที่ชวนเพื่อนพาจัดกิจกรรมประกวดโฟล์กซอง อ่า แล้วก็ทำไปด้วยความที่เราใจรักนี้เนาะ ก็ทำไป แต่พอเข้ามหาลัยอะไรเงี้ย ก็แทบจะไม่ได้จับเลย ได้จับกีตาร์เพื่อนบ้างอะไรบ้างนี้นะครับ พอได้เล่นเงี้ยหลังบ้านเนี้ย เจอเขาหลังห้อง เล่นบ้างมั่วบ้าง เปิดหนังสือเพลงตีคอร์ดอะไรแบบนี้ไปบ้างนะครับ พอได้จับ แต่ก็ยังไม่มีเงินซื้อกีตาร์เป็นของตัวเองอย่างจริงจัง ในชีวิต ชีวิตผมอะเพิ่งมีกีตาร์ครั้งแรกตอนมีลูก สามคนแล้ว ผมบอกเลย สองคนดิ สองคน นั่นแหละ ถึงได้มีโอกาสจับ นี่แหละครับเรื่องราวของชีวิตผม